สวัสดีค่ะพลอยจาก UTECH นะคะ รีวิวเก้าอี้วันนี้นะคะ ก่อนอื่นพลอยขอบอกก่อนเลยว่า เรื่องสุขภาพร่างกายของคนเราอะค่ะ ปัจจุบันหลายๆคนเริ่มหันมาให้ความสนใจกันมากขึ้น บวกกับช่วงการทำงานแบบ work from home หรือว่าการนั่งทำงานบนเก้าอี้เป็นเวลานานๆ ก็เริ่มจะมีอาการปวดหลัง ปวดคอ หรือว่ามีอาการออฟฟิศซินโดรมกันใช่ไหมคะ ลองคิดเล่นๆนะคะว่าในหนึ่งวันที่เรานั่งทำงานบนเก้าอี้ ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสรีระร่างกายของเรา ร่างกายของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้นะคะพลอยจะมารีวิวเก้าอี้ CyberChair E ห้าร้อย สี่ Black สุดพรีเมียมตัวนี้ให้ได้ดูกันค่ะ โครงสร้างหลักๆนะคะ ก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมค่ะ ทนทานแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ มาที่ส่วนพนักพิงนะคะ พนักพิงศีรษะตัวนี้สามารถปรับขึ้นแบบนี้ ปรับลงได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับก้มปรับเงยแบบนี้นะคะ เพื่อรองรับต้นคอเราได้อย่างสบายค่ะ ตัวหนังทำมาจากหนัง พี ยู นะคะ แล้วก็มีโลโก้ ที ที ตัวนี้ปักอยู่ที่หมอนด้วยค่ะ มาตรงส่วนที่เท้าแขนนะคะ ที่เท้าแขนนี้นะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมดแบบ โฟร์ ดี เลยค่ะ มันแข็งอะสามารถปรับขึ้นปรับลง ปรับซ้ายขวาอย่างนี้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับเข้าปรับออกแบบนี้ได้ค่ะ มาที่พนักพิงหลังนะคะ แล้วก็เบาะรองนั่งค่ะ ทางแบรนด์ดีไซน์โดยใช้วัสดุที่เป็นตาข่ายที่มีความยืดหยุ่น แถมระบายอากาศได้ดีค่ะ เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆ สามารถเอนปรับไปทางด้านหลังได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศาค่ะ ทำให้การนั่งของเรามีความสะดวกสบายที่สุดเลยค่ะ ฟังก์ชันพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาเพิ่มที่รองหลังมาให้กับตัวเก้าอี้ค่ะ เพื่อรองรับกระดูกสันหลังของเรา เวลาที่เรานั่งนานๆ ก็จะไม่ทำให้ปวดหลังค่ะ ความลึกของที่นั่งนะคะ มีขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สามารถปรับโหมดเลื่อนเข้าเลื่อนออก เพื่อเพิ่มระยะการนั่งได้ถึง สามสิบ มิลลิเมตรค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวเก้าอี้วันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ทำงาน หรือว่าเก้าอี้นั่งเล่นเกมที่ดีต่อสุขภาพ เจ้า CyberChair E ห้าร้อย ตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ
ไหนลองนั่งหน่อยสิ <coughs> ทั้งเอนได้ มีที่รองคอ ไหนลองหมุนหน่อยดิ ฟิว <laughs> เพื่ออะไรกัน ที ที CyberChair E ห้าร้อย สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีวางจำหน่ายแล้วที่ UTECH